同学好นักเรียนป หนึ่ง วันนี้เราจะมาช่วยนักเรียน ทบทวนหนังสือของอาทิตย์ที่แล้วไปก่อน นักเรียนตอนนี้เปิดหนังสืออืมบทที่สี่นะคะบทที่สี่จะอยู่ที่หน้าที่ยี่สิบเอ็ดโอเคพูดตามเราชื่อก่อน你是老师你是老师ครั้งสุดท้าย你是老师คุณเป็นคุณครู是แปลว่าเป็นนะครับต่อไปจะเป็น我是学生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 แปลว่าฉันเป็นนักเรียนฉันเป็นนักเรียนนะเออจำได้ไหม是แปลว่าคือเป็นใช่学生แปลว่านักเรียนฉันเป็นนักเรียนก็คืออีกครั้งหนึ่ง我是学生ต่อไปเขาเป็นพี่ชายต้องพูดว่าอะไรต้องพูดว่ายังไงครับเออเขาถ้าคือเป็นชายก็คือ是พี่ชายก็ต้องเป็น哥哥他是哥哥他是哥哥ครั้งสุดท้าย他是哥哥เขาเป็นพี่ชายต่อไปต่อไปข้อนี้เนี่ยในหนังสือไม่มีเลยคือเนื้อหาวันนี้ที่เราซื้ออยากจะให้นักเรียนเรียนรู้กับเราซื้อคำแรกตัวสูงข้างบนเลยคือ谁谁谁แปลว่าใครถ้าเราอยากจะถามว่าเขาคือใครเราก็ต้องพูดว่า他是谁他是谁เขาเป็นใครเมื่อกี้เราถามไปแล้วเขาเป็นใครซึ่งตอนนี้เราก็ต้องตอบคำถามเมื่อกี้ด้วยถูกไหมเมื่อกี้คือ他是谁เขาเป็นใครแล้วตอนนี้เราก็มาตอบเลยถ้าเขาเป็นพี่ชายของฉันเราต้องตอบว่าอะไร他是我哥哥他是我哥哥เขาเป็นพี่ชายของฉันเข้าใจหรือยังเด็กๆโอเคถ้านักเรียนเข้าใจเดี๋ยวเราจะสั่งการบ้านของอาทิตย์นี้ให้นักเรียนเลยการบ้านก็คือถ้าสมมติว่า A อยากจะพูดว่าคุณคือใครครับเราต้องพูดว่าอะไรครับคุณภาษาจีนต้องใช้คำไหนคือใช้คำไหนใครใช้คำไหนนักเรียนลงมาเรียงคำดูนะเออแล้ว B บอกว่าฉันคือคุณครูใช่ไหมแล้วเราก็ต้องตอบยังไงครับนักเรียนตัวนี้เปิดหนังสือหน้าที่สามสิบสี่เราจะเป็นคนทำข้อแรกให้นักเรียนดูนะครับข้อแรกเราจะเลือกเส้นทางที่หนึ่งก็คือเด็กชายอยู่กับเด็กหญิงสองคนเนาะเออเด็กชายเขาก็พูดว่าอะไรสักอย่าง是妹妹ซึ่งตามที่เราเรียนมาก็ต้องเป็นอะไรเขาคือน้องสาวอ่าแล้วเขาภาษาจีนพูดว่าอะไรถูกต้องก็คือ他นักเรียนก็เติมคำ他ตรงสีชมพูนะครับ นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่สามสิบห้าเราจะเป็นคนอ่านนักเรียนฟังก่อนนะ ข้อที่หนึ่ง妈妈妈妈我是鱼我不是妈妈妈妈妈妈
我是鳄鱼，我不是妈妈。
妈妈我是青蛙我是妈妈โอเคนักเรียนอยู่ที่หน้าที่สามสิบห้าเรามาเรียนแต่ละประโยคนะครับประโยคที่สามข้อที่สามเขาบอกว่า我是鱼我不是妈妈แปลว่าฉันคือปลาฉันไม่ใช่แม่ของคุณแล้วข้อที่ห้า我是鳄鱼我不是妈妈鳄鱼แปลว่าจระเข้ซึ่งก็คือฉันเป็นจระเข้ฉันไม่ใช่แม่ของคุณแล้วนักเรียนข้อที่เจ็ดก็จะเป็น我是青蛙我是妈妈ใช่ไหมเขาก็แปลว่าฉันเป็นกบฉันคือแม่แสดงว่าสุดท้ายเด็กสองคนนี้ได้เจอกับแม่หรือยังได้เจอแล้วถูกไหมเพราะว่ายังเด็กอยู่เขาไม่รู้เฮ้ยตกลงใครคือแม่งงงๆอยู่ถูกไหมครับดีใจด้วยเนาะ